เตรียมแรกครับผมเตรียมแรกเตรียมแรก เตรียมแรกเตรียมแรก อุ้ย เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยเรียบร้อย เตรียมสองเตรียมสอง ปุ๊บ เอา เบิ่งใส่คักๆเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม พี่น้องทุกท่านนะครับ กับบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ อยู่ที่ลำเสียบายนะครับเช้านี้ พาพี่น้องลงมายามเบ็ดเผือกนะครับ ฤดูกาลน้ำแดงนะครับ น้ำแดงมาหอดแล้ว หน้านี้ก็จะลงเบ็ดเผือกกันละครับ พูดนะครับกลางเทิงก็มีข้าเจ้ายามอยู่ 4-5 คน นะครับ นี่แหละครับลงมาหอดเผือกเฮาแล้วนะครับพี่น้อง ปีนี้ว่าสิลงจัก3เผือกนะครับ เพิ่งจะเฮ็ดแล้ว2มาลุ้นเบิ่งน้ำกันครับ สิหมานบอนะครับเสาร์นี้หอดฤดูใส่เบ็ดเผือกแล้วนะครับ เมื่อคืนนี่ปลากินเด็กนะครับปลากินช่วงประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืน ก็แล้วแต่บางมือครับ ปลากินเด็กกินเร็ว เหยื่อก็จะเป็นเป้งมะแดงนะครับ เหยื่อ คือเป็นมิดๆอยู่ เหยื่อยังบ่หล่อนเลยตอนนี้ ครับเหยื่อยังคือเก่าอยู่ กลางเว้นส่วนมากจะเป็นปลาขาวนะครับ ปลาขาว พวกปลาหางแดง ปลาเก้งปลากระมังนี่แหละครับ อู้หลังนี้แสดงว่าหลุดด้วยหลังนี่ น่าจะเป็นปลาพวกปลาหางแดง เตรียมแรกครับผมเตรียมแรกเตรียมแรก เตรียมแรกเตรียมแรก กดเหลืองครับใส่งาม เตรียมแรกแหกมัน ยามไปก่อนครับจังค่อยใส่เหยื่อกลับมา อู้หลังนี่ หักครับเมื่อคืนนี่ เสียดายครับ ใส่เหยื่อไว้เขาเมื่อกินข้าว บ่ถึงชั่วโมงครับออกมา น่าจะมีขนาดใส่อยู่ดอกครับหลังนี่ มาลุ้นเบิ่งเผือกที่สองเฮาครับพี่น้อง เผือกแรกนั่นแม่นปลากดเหลืองนะครับตัวหนึ่ง น้ำยังบ่หลายนะครับปีนี้ น้ำยังถือว่าน้อยอยู่ มื้อนี้ก็ลงไปประมาณคืบหนึ่ง ถ้าน้ำลงปลาจะบ่ค่อยกินเหยื่อนะครับ จะบ่คือน้ำขึ้น น้ำขึ้นนี่ปลาก็จะหาวขึ้นไปเรื่อยแหล้วครับปลาจะขึ้นไปเรื่อยๆ กินเหยื่อดีครับถ้าน้ำขึ้น คือมิดแท้น้อหลังใดก็มิด แต่ว่าเหยื่อหล่อนเบิดสู่หลังอยู่ครับ เมื่อคืนนี่เผือกนี่กินดีเด้ครับเมื่อคืน ได้เที่ยวละ 3-4 ตัวอยู่ยาม แต่ว่ายามมื้อเช้าบ่ค่อยกิน มิดจีรีเลยครับพี่น้อง เผือกนี่ กินจักหลังเลย อุ้ย เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยเรียบร้อย เต็มสองเต็มสอง เรียบร้อยครับผม มาใส่อยู่หลังสุดท้าย ครับ เมื่อคืนมีแต่รุ่นนี้แหละครับ รุ่นเกือบโลนะครับ 8-9 ขีด หมาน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 ครับพี่น้อง เอา เบิ่งใส่คักๆเลยครับ เกือบโลแล้วครับนี่ อย่างบ่มีกะ 9 ขีด 8-9 ขีดนะครับ ถืกอยู่หลังสุดท้ายพอดี ข้างปุ่มเลย กดเหลืองนะครับ ตัวใหญ่ๆ ข้างล่างก็มีครับ เขาเจ้ายามอยู่ สามสี่คน แต่ว่าเผือกเขาเจ้าหลายครับ ข้างล่าง เลาะสะพานพุ้นนะครับ ผู้ละห้าเผือก หกเผือก ผู้ลางคนแปดเผือก ปีนี้ผมว่าจะลงจักสามเผือกก็พอนะครับ ครับผม ปลดเอาปลาก่อนนะครับพี่น้อง ครับ กะยามเบ็ดแล้วเรียบร้อยนะครับ ใส่เหยื่อแล้วครับ กะยังบ่ถือว่าถืกดีนะครับ ช่วงนี้ ว่าน้ำพึ่งแดงครับ น้ำพึ่งขุ่น แล้วก็น้ำมาใหม่นะครับ น้ำยังน้อยอยู่ ครับ ผลงานเช้านี้นะครับ พอได้อยากได้กินอยู่ครับพี่น้อง ครับ กดเหลืองนะครับ สองตัว ครับ ตัวนี้ประมาณ 8-9 ขีดนะครับ ตัวนี้ รุ่นนี้ก็ลดๆกันลงมาครับ ขวดเอ็มร้อยนะครับ ส่วนหลายครับกลางเว็น นี่เลยครับพระเอก ปลาหางแดงนะครับ พวกปลาหางแดง ปลากระมัง หลายครับกลางเว็น ผลงานมื้อนี้นะครับ พอได้อยากได้กินครับพี่น้อง ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับผม ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับ มื้อแลงก็จะลงมายามใหม่แล้วครับ มื้อแลงเปลี่ยนเหยื่อนะครับ พบกันใหม่ปีหน้าครับผม สวัสดีครับ